บางซื่อ Train doors open on the left. Passengers can this station. สถานีบางซื่อ บางซื่อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางซื่อ Station. Please mind the gap between train and platform. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you.
เดินทางนะคะ
สถานีต่อไป สถานีกำแพงเพชร ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station, กำแพงเพชร Train doors open on the right. สถานีกำแพงเพชร กำแพงเพชร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ กำแพงเพชร Station. Please mind the gap between train and platform.
ขอบคุณหนึ่งคนที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะ วันนี้เดินทางเสียเที่ยวมาก ขอบคุณ 21 ท่านที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะ
ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you.
มาดูกันว่า จะใช้เวลาเดินทางถึงเป้าหมาย กี่นาที วันนี้เดินทางด้วยรถไฟฟ้า MRT นะคะ
สถานีต่อไป สถานีสวนจตุจักร ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสี
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
ได้ที่สถานีนี้ Next station, Chatuchak Park. Train doors open on the right. Passengers can connect to the Green Line at this station.
ये भी बोला
สถานีสวนจตุจักร สวนจตุจักร โปรดใช้ระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ จตุจักร Park Station. Please mind the gap between train and platform.
ปลายทางสุขุมวิทนะคะ
ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you.
Thiruvananthapuram.
สถานีต่อไป สถานีพหลโยธิน ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา ท่านสามารถเปลี่ยน สถานีพหลโยธิน พหลโยธิน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ พหลโยธิน Station. Please mind the gap between train and platform. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you.
ตอนนี้ผ่านไป 7 นาที 20 แล้วนะคะ ยังไม่ถึงเป้าหมายเลย
สถานีต่อไป สถานีลาดพร้าว ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเหลืองได้ที่สถานีนี้ Next station, Lat Phrao. Train doors open on the right. Passengers can connect to the Yellow Line at this station. สถานีลาดพร้าว ลาดพร้าว โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ลาด The gap between train and platform.
ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีรัชดาภิเษกประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station รัชดาภิเษก Train doors open on the right. สถานีรัชดาภิเษก รัชดาภิเษกโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ รัชดาภิเษก Station. Please mind the gap between train and platform. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีสุทธิสาร ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station สุทธิสาร
มารอดูกัน
Open on the right.
ว่า จะนานแค่ไหน
สถานีสุทธิสาร สุทธิสาร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สุทธิสาร Station. Please mind the gap between train and platform.
ยังมีลงนิดนะ โอเค
ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีห้วยขวาง ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station, ห้วยขวาง Train doors open on the right. สถานีห้วยขวาง ห้วยขวาง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ห้วยขวาง Station.